จงงอ จงงอ งอ งอ งอเดี๋ยวนี้ งอ งอ จงงอ งอ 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 สวัสดีครับ จากผมฟิลิปครับ ผมแค่เล่นกลเองครับ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษครับ ผมแค่แสดงมายากล ช้อนงอ เย่จัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปครับ
ค่ะนางฟ้ามายากลค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้ช่วยในงาน PepsiCo
ว้าว
ประเทศอินเดียค่ะ
จัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกฟิลิปนะครับ และก็นางฟ้ามายากล จงงอ จงงอ งอ งอ งอเดี๋ยวนี้ งอ งอ จงงอ งอ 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 สวัสดีครับ จากผมฟิลิปครับ ผมแค่เล่นกลเองครับ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษครับ ผมแค่แสดงมายากล Listen. Oh, listen. Thank you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ